ฮุนเซนไม่เคยอยู่ในสายตาลุงเลย จะชนแก้วด้วยลุงเราก็ไม่มองไม่สนใจ สมัยลุงตู่แปดปีเขมรไม่เคยกล้ามีเรื่องกับไทย แค่จะสบตาลุงตู่ยังไม่กล้าเลยทีเดียว ด้านนายกอุ๊งอิ๊งเจอลุงตู่ล่าสุดก็รีบยกมือไหว้ทักทายทันที แต่ลุงไม่แวะทัก ยกมือตอบแล้วเดินอกผายไหล่ผึ่งออกไป จนชาวเน็ตแซว uncle ตู่ก็รีบเกิน ไม่ได้ดึงมันตึงเองใช่ไหมคะ ตัดภาพไปตอนอยู่กับแมวกอดกันกลมเชียว มีหน้าละพอหลานขึ้นมาเป็นผู้นำบ้าง uncle ฮุนถึงได้แสดงอภินิหารไม่หยุดขณะเดียวกันคนไทยก็พากันบ่นคิดถึงลุงตู่ ตอนนี้รู้แล้วว่าใครรักประเทศชาติและทำเพื่อประชาชนจริงๆ
หลายคนบอกว่าไม่ไม่ได้รบกันแล้ว มันมันไม่ได้รบกันแบบขนาดใหญ่หรอกครับ แต่มันจะรบกันกับชายแดน เมื่อมีความขัดแย้งเนี่ย รบเพื่อเป็นการรบที่เรียกว่าการรบในพื้นที่จำกัด
ลุงตู่อาจไม่ใช่นักบริหารที่เก่งที่สุดแต่เป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์และจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ของประเทศไทยให้ใครเป็นแน่ไม่เหมือนบางคนที่เขายังไม่ได้ขอก็ถามเขาแล้วว่า uncle อยากได้อะไรให้บอกมา
เอ่อจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้
แม้จะแก้ต่างแก้ตัวไปหลายตลบแต่โซเชียลก็ยังรบคำพูดจากคลิปเสียงออกไปจากหัวไม่ได้เรียกได้ว่าฮุนเซนวางแผนเล่นเกมปั่นประสาทมาเป็นอย่างดีตอนนี้ทางกัมพูชาก็ take action หลายอย่างไม่เอาน้ำมันไม่เอาน้ำเอาไฟจากไทยเหมือนจะรักชาติแต่หารู้ไม่จริงๆแล้วทำเพื่อให้ผลประโยชน์กลับเข้าตัวเองทั้งนั้นเพราะทายาททั้งห้าของฮุนเซนนั้นกุมอำนาจทั้งการเมืองการทหารและเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้ในกำมือแล้วความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนคือไม่ได้วางรากฐานอำนาจแค่ตัวเองแต่ยังปลูกฝังจัดวางไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรวมไปถึงการแต่งงานเชื่อมโยงกับครอบครัวผู้ทรงอิทธิพลอื่นๆในประเทศด้วยลูกชายคนโตของเขาอย่างฮุนมาเน็ตคนนี้ได้รับไม้ผลัดต่อจากพ่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนที่สองฮุนมานาคนนี้ดำรงตำแหน่งนักธุรกิจสื่อประธานโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ดังกุมสื่อทั้งหมดของประเทศเอาไว้นั่นเองคนต่อมาฮุนมานิตดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการข่าวกรองทหารกัมพูชารองผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนที่สี่ฮุนมานีมีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงบริการพลเรือนและคนสุดท้องฮุนมาลีนักธุรกิจทั้งภาคก่อสร้างพลังงานเรือสำราญร้านอาหารและยานอกจากนี้ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังบอกว่าฮุนเซนมีหลานทั้งหมด ยี่สิบสอง คนและเจ้าตัวเคยพูดว่าหลานทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาที่ต่างประเทศและจบปริญญาโทเป็นอย่างน้อยว่าแล้วชาวเน็ตไทยก็อดเมนไม่ได้จริงๆเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ยินคุณทักษิณเองบอกว่าอยากกลับมาอยู่กับหลานที่เมืองไทยเช่นกัน คงจะรักลูกหลานมากไม่ต่างจากฮุนเซนเพื่อนเลิฟว่าแต่ท่านจะเลี้ยงหลานกี่โมง เพราะเท่าที่ชาวเน็ตเห็นตั้งแต่ออกจากชั้น สิบสี่ มาก็แทบจะวางตัวเป็นผู้นำประเทศอีกคนแล้วล่ะค่ะ